หนึ่งสาเหตุสำคัญเลยที่เซ็ตลงมาขนาดนี้ ตอนนี้ต่ำ1,200 จุดนะครับ ก็ช่วงหนึ่งถ้าเราจำได้ประมาณ 1,500 1,600 เนาะช่วงที่ทักษิณประกาศจะทำแผนนู่นนั่นนู่นนี่เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ร่วงลงมา ซึ่งหนึ่งสาเหตุนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง มันก็เกิดขึ้นโดยหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่มี Market Cap สูงสุดในประเทศไทยเลย ซึ่งตัวเนี้ยก็คือหุ้นเดลต้าที่ทุกคนมักก็รู้อยู่ว่ามันขึ้นแบบไม่มีวันสิ้นสุดขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ จนมี Market Cap ที่แซงยักษ์ใหญ่อย่างปตท AOT ต่างๆครับขึ้นไปมูลค่าตอนที่จุดพีคเลยเนี่ยประมาณ 173.5 บาท ซึ่งมูลค่าตลาดมันอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านล้านบาท แล้ว 2 ล้านล้านบาทมันใหญ่แค่ไหน ผมเอาตัวเลขของ Market Cap ของ SET เนี่ยรวมกัน 700 กว่าบริษัท ซึ่งอันนั้นก็มี Market Cap อยู่ราวๆประมาณ 17 ล้านล้านนะครับ 2 ล้านล้านใน 17 ล้านล้านนี่มันเยอะมากๆเลยนะ มัน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหตุสำคัญก็คือตั้งแต่วันที่จุดพีคนะครับเดลต้าอยู่ที่ 173.5 บาท November 25 ปีที่แล้ว ตอนนี้วันที่ 10 มีนาปี 2025 ครับราคาอยู่ที่ประมาณ 72 บาทครับซึ่ง 72 บาทเทียบเท่ามูลค่าตลาดอยู่ที่แค่ 900,000 ล้านบาท หายไปเลย 1 ล้านล้านกว่าบาท ซึ่งมีผลกระทบแน่นอนในเซ็ตมหาศาล เฉพาะตัวนี้ตัวเดียว ถ้าใครไม่ได้ลงในเซ็ตหรือไม่ได้ลงตัวใดตัวเดียวอย่างตัวเนี้ยคุณก็อาจจะไม่ได้โดนกระทบเยอะขนาดนั้นก็ได้ อันนี้คือหนึ่งในสาเหตุว่าทำไมอาจจะไม่ต้องตกใจไปที่เซ็ตลงมาเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าหนึ่งในสาเหตุสำคัญนั้นก็คือตัวนี้เดลต้านะครับลงอย่างระเนระนาด